ต้นตระกูลความรวยเฟิร์นนัทมนเจ้าของตี๋น้อย เรียกได้ว่าสมัยนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก สุกี้ตี๋น้อย ธุรกิจที่ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยคุณเฟิร์นนัทมนพิสารกิจวนิชกิจการสุกี้ตี๋น้อยมีค่ารวม สี่พัน ล้าน เส้นทางการสร้างธุรกิจของคุณเฟิร์นนัทมนพิสารกิจวนิชกรรมการผู้จัดการบริษัท บี เอ็น เอ็น Restaurant Group จำกัด ใช้เวลาเพียง สี่ ปีสร้างแบรนด์สุกี้ตี๋น้อย ให้เป็นที่รู้จักในตลาดสุกี้ที่มีหลากหลายแบรนด์ รวมทั้งเจ้าตลาด เอ็ม เค อายุ สามสิบหก ปีมีกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า สาขายึดตลาดอยู่ก่อนแล้ว ด้วยความที่ยังไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน จึงกล้าที่จะตัดสินใจทำร้านสุกี้ตี๋น้อยในวัย ยี่สิบห้า ปีเพราะไม่ติดยึดอยู่กับกรอบใดๆ สิ่งสำคัญที่เลือกทำร้านสุกี้ เพราะเห็นช่องว่างในตลาดทั้งรูปแบบบุฟเฟ่ต์และราคา Value for Money ปัจจุบันราคา สองร้อยสิบเก้า เพื่อจับตลาดแมสทำให้สุกี้ตี๋น้อย กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ร้านอาหารที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วลูกค้าต่อคิวใช้บริการแน่นทุกสาขา หลังจากจบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทจากต่างประเทศ คุณเฟิร์นนัทมนเริ่มต้นชีวิตทำงานออฟฟิศเป็นงานที่ดูแลแบรนด์ luxury นำเข้าจากต่างประเทศหลังจากทำงานอยู่ สาม ปีแม้เป็นงานที่สนุกแต่ก็รู้สึกว่าอยู่ใน comfort zone ตื่นเช้ามาเริ่มไม่อยากไปทำงานอีกแล้ว จึงตัดสินใจลาออก ตอนนั้นมี passion ต้องการมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็มองว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไรเป็นพิเศษ จึงปรึกษาครอบครัวที่ทำร้านอาหาร เรือนปัญญาเป็นร้านอาหารไทย มีทั้งครัวไทย ครัวฝรั่งมีเมนูหลากหลาย แต่โจทย์ใหญ่ของร้านอาหารที่มีเมนูจำนวนมาก คือไม่สามารถทำอาหารให้รสชาติเหมือนกันได้ทุกสาขามองว่าเป็นข้อจำกัด การเติบโตคุณเฟิร์นนำประสบการณ์จากครอบครัวมาเรียนรู้แนวทางสร้างธุรกิจของตัวเองโดยตั้งใจทำร้านอาหาร แต่มีโจทย์ว่าต้องขยายสาขาได้ทั่วประเทศ ควบคุมมาตรฐานทั้งคุณภาพอาหาร รสชาติ และบริการได้เหมือนกันทุกสาขา และสามารถเติบโตเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ได้ จึงเลือกทำร้านสุกี้ชาบูและก่อตั้ง สุกี้ตี๋น้อย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความแตกต่างของสุกี้ตี๋น้อย มาจากราคา ที่ใครๆก็จับต้องได้เพื่อเจาะตลาดประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ ด้วยบุฟเฟ่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า